โฟเอ็มเพลเลอร์
เฮ้ย
แล้วกูก็เออเติร์ด
ก้มกราบลงซะ Blue Lock ลองเดินหยุดอุ้ย
อีกแล้วเหรอ
อุ้ยไมโล ไมโลแล้วกระโดดจักรยานอากาศโอ้เลเฮโลสวีดัสสวัสดีกล้วยดังกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง
จัด
เวล
เพ
เย
เอ
เอ
้
มา วันนี้
วันนี้จะมาทำ combo อิซึงิ
ยังไง
X Kaiser ผู้พัน Kaiser มาเราไปดูดีกว่ามามามา มาคุณโต้
<clears throat>
ได้เวลาแล้ว
มา สองสองเราต้องมาร่วมมือแล้ววะ
มามาอิซึงิ
ไป
X Kaiser เลยโต้
อุ้ยเอ้า
ไปเลยโต้ยิงไป
โอ้ยเฮียไม่ทันไอ้เฮีย
ตัวอย่างโกงอ่ะ ฝั่งนู้นเวอร์
สกิลซีตอน
โอ้ตัว
คลาสสองคนเลยเว้ย
ตัวโดน nerf ฮัลโหล
เฮ้ยยูกิมิยะ
อุ้ยนี่ เดวจิระไอ้สัส
เท่ว่ะ อะไรอ
เอโย
มานี่
อุ้ยเอ้ากูหลอกไอ้เฮีย
แล้วกูได้ยิงจากตรงนี้เลย
กูได้ตีด้วยโอ้ยยิงตรงนี้เลยเหรอ
กูหลอกแล้ว
มัน
เฮ้ย
เอ้ย
นี่โคตรโกงอ่ะดูดิ
โอ้ย
ตัวยังโกงเลย
อีโพสไอ้เฮียกูเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้
เว้ย
บอกทำไม
กูได้กูได้กูได้
ตรงหลังได้จูจู
เฮ้ย ไอโต้เอาให้ได้ เอาแล้วว่ะ
กูไม่รู้ skill
ร่างปีศาจว่ะ
มัน B B กับ V ยิงทั้งคู่
ศาสตร์
ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลยวะ
B กับ V
มึงลืม
ไม่มีเหมือนกัน
ยิง
เปิดเปล่า อ๋อแต่กู กูได้ยิน
B กับ
แปลว่าได้ยินเสียงปีศาจในตัว
V ยิงทั้งคู่
เออคนอื่นไม่ได้ยินเฮ้ย
ไอโต้
นี่ไง
เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะไอโต้
ฉันคือ
หยุดมันเอง
ナイスアシスト。
โอ้
ไนท์แอซิด
ฮะ
หยุดไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไนท์แอซิด
อุ้ย
แย่งมาให้ได้โต้แย่งมาให้ได้
แย่งไงอ่ะ
ว่าระวังโดนโดนหยุดระวังโดนหยุดระวังโดนหยุดอุ้ย
อีกแล้วเหรอ
อุ้ยไมโล ไมโลแล้วกระโดดจักรยานอากาศ bicycle kick go
เก่งว่ะเฮีย
ยังไงล่ะ
ตัวมั นเก่ง
go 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 go
มันกลับปั๊มคิวปั๊มสกอร์เลยนี่หว่า
มา จัดการเอง
อุ้ยอะไอ้เหี้ย
ไป นี่
สวยมากจู
อีโพส
ไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัตว์
<laughs>
เอฟโฟเฉยเลย
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เข้าเลยปะเนี่ย
เข้าดิ
ชิโดเหรอ
สกอร์เป็นคิก
ที่โดนลุยสวนอะ
เอ๊ะ
เอาไปโต้ โอ้คุณส่งเบาจังวะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
กระโดดส่งจูกระโดดคลิกขวา
สวย
ไหนแอซิด
จูกระโดดคลิกขวา
โอเคโอเคโอเครับทราบ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วหวานหวานแล้วหวานแล้ว
รวม รวม รวมทีม ทีม mythic ปะทะทีม world class มีตั้งนานแล้ว
มีตั้งนานละ
อ๋อเหรอ
อะไรโดน nerf ไอโดน nerf เว้ยไอโดน nerf พุ่งอย่างเต่า
ยิงเลย
โอ้
ทำไม
เฮ้ยมันได้ตี
holy shit
เฮ้ยแน่ตีว่ะ
มันได้ตี
โต้
ตืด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 
ไอเซน
เอ้ยแอไปแล้ว
ไอวาอยู่ตรงนี้แหละวะหยุดอยู่แค่ตรงนี้วะ กูหยุดไอวาไว้
เฮ้ยนั่นหยุด เลี้ยงหลบ
ไม่มีเสียงเหมือนแมลงวันเลยอะเมื่อกี้
ตรงนี้เลี้ยงหลบ
อุ้ยไอ้เหี้ยกดอะไรวะไอ้เหี้ย
จังหวะนี้โต้โต้กูเองโต้ โฟเอ็มเพลเลอร์
เฮ้ย
แล้วกูก็เออตื่น
ก้มกราบลงซะดูล็อก
มา
ใครจะก้มมืออ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอิมแพคเฮ้ยเอ้านี่ท่าอะไรไม่รู้กดไปแล้ว
เฮ้ยอย่าไปให้มัน เฮ้ย
เลงไหม
กูกูว่ากูไม่ได้เล็งเฮ้ยกูเล็ง
โต
เย้ เอาอะ
ปึ๊บเลี้ยงหลบไปเลี้ยงหลบมาเลี้ยงหลบไปเลี้ยงหลบมาแล้วก็ยิงเข้าเลย
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
ฮะฮะ
หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ย
โต้กูว่าถ้าตัวซีกูน่าจะยิงแรงกว่าโต้กูไม่รู้มันคืออะไร
ฉันคือ
แต่กูว่ามันน่าจะยิงแรงอยู่โต้
มิติที่โกงที่สุด
กูจัดการเองกูรู้กูไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแต่กูได้ยิง เอามาดีวะ
โอ้ย กินนี่ซะ
เอานี่ไปกิน
ไอ้ขี้แพ้
เล็งหรือยัง
ลูกอีขี้แพ้
กูว่ากูเล็ง โ
เฮ้ย
เหี้ยยิงตรงก็เข้าไอ้สัตว์เลย
ก อ๋อต้องกดเลยวะต้องยิงเลยเดี๋ยวดาวเอาหมดพลังก่อน
ไม่ได้อยู่ก่อน โอ้
เทสกอร์เทสกอร์ไหล
ทำไมวะ
ไม่ได้ชิโดโก
แต่ไม่ได้ไกลหรอกโต้
โอ้ยเหี้ย
สวย
โอ้ย
ผ่านแล้วโต้เอาไงดีทุกคน
สวยต่อ เอ้ยสวยเซน
ดูบล็อกให้ได้
สวย
ไอ้
โอ้ยปล่อยไปเถอะ
นี่เหี้ย ฉันเป็นแสงเฮ้ยฉันเป็นเงา
คนละเรื่อง
เอาเหรอ ทำไมคุณโกะ
มันได้นี่หว่า
เอ้ย เอ้ย
วิอะไรอ่ะมันคืออะไรวะกดตัววีเลย ยิงได้เลย
หายละชิโร่ด้วยอุ้ย
เริ่มกันเลย
แอนติม
ก็ระยะนี้มันไม่เข้าหรอกกูเชื่อว่าระยะนี้มันไม่เข้า
กูเข้ากูว่าเข้า
ฟุตบอลในมันอยู่ในเซลล์ของฉัน เนื้อกูกำลังเต้น
เฮ้ยเดี๋ยวเราเต้นเลย
เต้นไปเต้นมา บิ๊กแบงได้ ฝังลงไปในคันซะ
ไม่เข้าหรอก
รู้มันแรงมันแรงมาก
มันแรงแต่มันไม่เข้าหรอก
โอ้
ไม่เข้าจริงด้วย
ต้องไกลก่อนต้องไกลกว่านี้
ได้ช็อตเท่แต่ยังไม่เข้า
ลงมา ลงมา
กู
เฮ้ยมันยิงเลย
อีก็ลืมไปไม่ใช่โกบอท
หวยตรง
ไม่ส่งหรอก จิตวิทยา
โต้แย่แล้วว่ะโต้มึงอาจจะต้องไปโกว่ะโต้
นี่ไง
โต้เป็นโกโต้กดเป็นโกเลยโต้กูหยุดมันไม่เองเฮ้ย
เฮ้ย อันคือ
กูหยุด
อ้าว
มึงหยุดทำไม
ก็มึงไม่เป็นโกโต้
ร้อย
ไอโต้ไปเป็นโก
ยังไงล่ะ
ดูมึงโอ้ยยังไม่ทันละ
มันไม่ทันแล้วกูกูบอกให้มึงกลับไปเป็นโกมันไม่ทันแล้ว กูจัดการในเซนเอง
อุ้ย
โอ้ย
เป็นนาทีนี้ กูว่า เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยมันหลุด
เฮ้ยสวย
สี่
มันหลุดกรอบมันหลุดกรอบเย้
อย่า
ย
โต้กูส่งให้มึงโต้
ถ้าเราโดนลูกเดียว
ชิบหายละ โต้ไป ทำไมส่งมันเบาจังวะ
ถ้าแกเป็น striker อะ
อะไร
ทำไมส่งมันเบาจังวะ นี่ไปโต้เอาไปข้างหน้าโต้
ถ้าแกเป็น striker แกต้องยิงเอง
โอ้ย
ไม่ได้ผลว่ะ
ทรง โอ้
เรียบร้อยชนะ
เฮียหลอกยิงทำขาหลอก จบไปแล้ว เกมแรกจบไปด้วยสกอร์แปดต่อเจ็ด
ไป
โอ้ย เหนื่อยเว้ยมาแล้วมาแล้ว
มาเรามาต่อในเกมที่สองดีกว่ามา ไอ้ว่า ว่าส่งให้โต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
นะ โอ้ย รู้สไตล์โตแล้ว
อยู่ในโต้
สไตล์โต
ไอ้โต
<laughs> กูอยู่ใน้
มัน
ไอ้
โต้
มันใช้ยังไง
เหี้ย
กูอยู่ในโต้
จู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 
ได้กูอยู่ในโต้เมื่อกี้
ฉันคือ
อืม
มันได้หรอ
ส
ไมโบ
ไวยังวะ
ลาตัน
ได้เร็วจังวะ
อิบราฮิโมวิช
มันได้ไวเกิน
ไอ้เหี้ยไม่มีเวลาเล็งไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าแน่นอนยังไงก็เข้า
บิ๊กแบงได้
ยังไงก็ต้องเข้า โอ้ยเซน
เซฟ
เฮ้ยไอโต้โต้โต้สับไปแล้วเราส่งให้วาร้อยไอวาเราส่งให้โต้คืน ไม่ไอวาอีโก้เจอกู
อ๋อ
อ้าว
ไอ้สัสยิง เย้
ไอ้เหี้ย skill วีเหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรได้วะ
ลูกย้อย
ขอใจมาโต้
วีช็อตไง
แล้วกูดิเบิล โอ้ยเฮีย ไป คุณเซน
อือหือเขาไปช็อต
กูได้อยู่ในวาเอง เฮ้ย
มาหาหาการ์ดกันเลย ขอเปิดไพ่เลยล่ะ
แย่ละ
ไพ่ตาย โจ๊กเกอร์
หยุดไอวา
อืม
เฮ้ยมีการชนกลับด้วยเหรอ
แอะแอะแอะเลี้ยงไปจังมาแอะ
อะไรมันใช้ยังไงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
วิญญาณตามติดไอวา
อินซิเดียส
ฮึบยิง ไม่เข้าหรอก
โอ้ยยิงงี้เลยเหรอ
เฮ้ยโก
โอ้ย เออยิ่งจะฐานตัวเองก็เข้าเนี่ยถ้าไม่ไม่มีโกเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมค้างกันอยู่ตรงนั้น
ไอวาใช้อันติ เรียบร้อยยังไงก็เข้า
และ
ไม่เข้า
ลูกแรงแน่เลย
อุ้ยไม่เข้าอุ้ยเข้า
เหี้ยเข้า
ยิงแสกหน้าเลย ไม่เข้า
ยิงมั่วเลย
โอ้ย
อะไรของบอดวะ
เฮ้ยให้มันยิงเข้า
มา
รีบรีบรีบใช้เลย
สิบห้าวิสุดท้าย
เล็งนะเล็งลุก
ได้
ยิง ระวังโดนชน
ยิงเลย
อี
ยิงเข้าไป เอ
ยา ไป นี่ ตัวเลี้ยงหลบอีกแล้วตัวเลี้ยงหลบทุกรอบเลย
เอวะ
เฮ้ย
ชุบ ทำอะไรมาไม่ได้
power shot
วิสุดท้าย
โอ้จบแล้วเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti เหลือไหม ulti เหลือไหม ulti เหลือใช้ไหม
ไอ้โต้ไอ้วาหลบไป
สวย
กูจะ
กินเข้าไปซะ
ยิงกินเข้าไปไอ้ขี้แพ้
ไอ้ขี้แพ้
โอ้โหไม่ตรง้
โอ ขาเป๋
เย้
อุ้ยพี่มืดกับพี่มืด
เฮ้ย ไม่ใช่
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Blue Lock Rival นะครับก็เป็นไงครับความโกงของ Kaiser โคตรจะโกงโอเคครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มาก คอมเมนต์ได้ด้วย <laughs> แล้วก็ตอนนี้จะไปเพจมี Discord นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ไปเข้าได้นะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับผม <laughs>